ครับกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านวรเชษฐ์พรหม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง สเตปัญจสัทธหัสสานินามามิติรสาหังเตสังธัมมังจะสังฆังจะอา สเรนะนามามิหังนะมะการานุภาเวนะหัตวาตาเปอุปาทเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติตังอาสเกตตะตะตะสัง ตินามา ติระสา หังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวายสเปอุปา อันตรายาภิวินาสันตุอาเสสะโตสัม มิสิรสาหังเตสังธัมมังอันตรายาภิวินาสันตุอาเส อาโต ระตังสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมะกาเตียตาสตาสวะตุตยาสพินะโมการัง นายิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา อาคิเนกจวรังอธิมังคลานิโอเกตกาปมาตินา ภาวันติโยจนะปะปังคุลิมาลวันตังเอเตปิสังคตมโนจิตวามุนิ อินโตตันเต ภวตุเตชยมา
วรพันธ์นะครับท่านรอง ผู้บังคับหน่วย หน่วยเฉพาะกิจพลรสามพลรสิบห้าท่านรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
ริวหาปุราปาริปุเรนติสารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปัตติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อำเภอรือเสาะศรีนคร พระคุณเจ้าทุกรูปจากสามอำเภอ จากอำเภอยะหาจังหวัดยะลาอำเภอศรีสาครอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ท่านรองผบชก พลรสิบห้า ท่าน นายกท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอรือเสาะทุกท่านทั้งหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หกหมู่ที่แปด ที่มาร่วมงาน
พี่น้องทุกคนครับนมัสการท่านเจ้าคณะนะครับผมในนามตัวแทนของท่านผู้บัญชาการ และก็หน่วยเฉพาะกิจกองพลทหารราบที่สิบห้านะครับก็ ท่านฝากผมมาถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของ นะครับ ที่นะครับถ้าเราใจมีความสุขและมีความร่มเย็นแล้วนะครับผมคิดว่านะครับไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะมานะครับทำให้พวกเรามีความทุกข์ได้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับที่พี่น้องประชาชนทำกันในวันนี้นะครับผมอยากให้ ทำต่อ
กราบนมัสการนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ท่านนายอำเภอรือเสาะท่านวรเชษฐ์พรหมโอภาส ท่านพันเอกวรพลวรพันธ์รองผบชกพลรที่สิบห้า ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนบ้านท่าเรือและก็ท่านผู้มีเกียรติ
รองพ่อประพลท่านรองผอประพลสิมา ท่านนายอำเภอครับ และพี่น้องประชาชน ชาวบ้านท่าเรือและตำบลเลือดพื้นที่หมู่บ้านใกล้เคียงครับ ผมได้รับโทรศัพท์จากอาจารย์ปีชา
เป็นเชื่อม ให้อรบแต่ละพื้นที่เนี่ยไปมาหาสู่กัน เนี่ยผมเคยไปพูดที่วัดทีให้ชุมชนที่เนี่ยแต่ว่าที่พูดที่วัดที่รือเสาะเขาบอกว่า พยายามที่จะพาเรียนขึ้นไปที่แม่ทัพภาคขอลงมาอีกในการวางโครงสร้าง
จริงๆว่า
มาตรไปถึงแล้ว
อาคารแห่งนี้นั้นเมื่อปีพศ
สารพัด
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดปลายปลายปีโดยประมาณ
แล้วก็ตั้งแรงขายขึ้นไป เนี่ยก็กลุ่ม
จากเหตุการณ์วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับสร้างความสูญ
ทีนี้ว่าตรงนั้นยังจอดน้องมา ทีเนี้ย จอดแรมนึงไงไอ้ตีพิน
ให้เกียรตินะครับมาร่วมในพิธีในวันนี้ขอบพระคุณท่าน